クエストリストはこちらです。
ไปตีกบเดี๋ยวเพื่อน
ホムラの加護がありますように。
แล้วดาบคู่มันได้ชุดเซ็ตที่อะไรของมัน
เอาเฮียที่ไปก่อนนั่นแหละไอ้ที่หายต้องขึ้น master ตัวเนี่ยก่อนมึงจะทำ ชุดขึ้นไปอ่ะ
กบหน้ามีฉากเปิดตัวนะ ไม่มี
ถ้ามึงใช้อ่ะใช้โกอาดีสุด
ตัวยกตัวนะ
แล้วค่อยไปเปลี่ยนกางเกงเอาทีหลังเว้ย เพราะกางเกงมันใช้ลายเส้นโกอา หามีกูหาไอ้สัตว์
แล้วก็อีกยาวๆไปเจอกัว โอ้ยเป็นโรคหมามีไม่ขี่
<laughs> มันไม่ชินนี้ มันไม่ชินกับการขี่หมาแต่ไม่ใช่หมามีไม่ ไปคุยหมด
ขุดแม่งหมดอ่ะ
เจอแร่ขุดแร่เจอกระดูกขุดกระดูกไอ้สัตว์
เหมือนยอดไว
ไป
ยอดขึ้นไป แล้วมันขึ้นไปทำอะไรเนี่ย ตรงนี้มันเป็น พวก ของหายไม่ใช่เหรอ
ไปคง ไปเอาไปทำนู่นนี่
บังคับยากผายหมาเหี้ย
เอามึงอยากไปอะมึงกดดาได้ กดถ้ากดวิ่งไวอะเลย ดูดิ กบเลยตัดกบแล้วมึงก็กบแล้วเฮ้ยกบแล้วมึงเฮ้ย
พูดอะไร โอ้เหี้ยหลบไม่พ้นเลย โอ้ยเหี้ยหมูป่าชนไอ้สัตว์
อุ้ยไอ้เหี้ยโดนตบวิ่งเลยสัตว์เอ้ย โดนเด็กขมั้งกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
จะได้ชอบกัดไปโดนมึง โอ้ยคุยหมูป่าไอ้เหี้ยดิมานี่ก่อนเลยมึงอะ มาตีจริง
แทง หน้า เปิดหน้ารัวๆมึง เอ้าแหกก็เหรอ
อืมกูเคาน์เตอร์ไปเมื่อกี้
แล้วมันจะเคาน์เตอร์ไม่แรงเท่าไอ้นั่นก็นะ
มันก็เสียจังหวะอยู่มันไปเล่นฟ้าเล่นน็อกดาวน์มอน
ใช่มันจะเสียจังหวะอยู่หน่อยนึง
ไปเดี๋ยว
หนีเลยสัตว์
ไปเฮียได้เกมมันสัตว์
ฮะ
ไม่ใช่เก็บปืนได้เกมมันสัตว์
1% ในสัตว์ ได้หนังกันนะ
เฮียไอ้เหี้ยปลาไปเยอะ
ทำ quest แคมป์ไม่สัตว์มึงกับกูน่ะ
ก็คือเฮียโดนแดก ค่อยแคมเป็นตัวเล็กไม่ใช่เหรอไม่ใช่นี้
เป็นเกสที่ชี้ตัวน้อยไม่เหรอ
อืม กำลังแล่ปลาอยู่แต่เย็นน้อง
เฮือนั่นไงกูโดนอีกไอ้สัตว์เออโดนแดกอ่ะเออ
อ๋อมันมีกึ่งหมวด demon กับ demon หมวดไปเลย
ใช่ ถึงหมวดเดมอนก็คือตอนเป็นดาบแดงเว้ย
เหี้ย กะจังหวะหลบยากว่ะมันไม่ได้ม้วนเหมือนในลองซอสอ่ะ
ใช่
มันสั้นกว่า
นั่นแน่แน่ จะมาอีกรอบนึงใช่ไหมกูรู้ไอ้สัตว์นี้กูสวนเลย นี่ไก่ไก่สัตว์มึงกูปล่อยไก่แล้วมึงนี่
เออยกขึ้นมาทำบ้า มันถืออีกได้กี่ได้ด้วยเหรอวะไม่เคยเห็นมันถือได้ด้วยประกบ
มันป่านะมึงไอ้สัตว์ อ้าวไอ้สัตว์ล้มเลย
ไอ้เหี้ยไม่ถือหินด้วยไปไป เอาหมี ไปไหนวะเนี่ย
นี่ไง
อุ๊ย
เรียกกูเรียกมาไงแต่กูใช้เฮียนกเรียกมา
อ๋อเหี้ยเลย อาวุธมันไปตกไวจังวะ
ตกโคตรไวอ่ะ
อ๋อแค่คมเขียวด้วย
ใช่
อาหมีมันวิ่งไปตอนไหนวะเนี่ย ที่ลูกเกาพุงให้
แอง
แต่คู่ไม่ค่อยสนใจไวบัคเท่าไหร่นี่หว่า
ใช่ เกาะหน้าอีกแล้วมึง
กรีนกรีน
ไอสัตว์ไม่โดนเวน เกาะหน้าอีกแล้วโอ้
ดาเมจ มัน เบาอยู่ว่าแบบ
จ่อ
มันกำลังแดกอะไรอยู่ก็ไม่รู้ที่
ขนาดได้เลยแล้ว เอาเหนื่อยเหรอไอสัตว์ แสดงว่าโดนกูสแต็กมาเยอะแล้วนี่หว่าเหนื่อยเนอะ ชาร์จโบเคนไปมึง เขียนบอลโจ
มีโดดตบเพื่อนเลยมึง
เปล่ามันเป็นท่านี่กูไม่ใช่ท่าโดดตบมัน ไอที่กูถอยออกคือกูชาร์จสุดไง ชาร์จเนี่ยพอมันชาร์จเสร็จแล้วมันจะกระโดดออกเองเลย
อืม
บึ้ม แล้วแม่งจะระเบิดที่สุดท้ายแต่ ที่กูถอยก่อนมันแต่ไม่ทัน ยังไม่มีอีกท่าหนึ่งไอ้เหี้ยพอกูกระโดดเสร็จปุ๊บแล้วกูพุ่งเข้าไปต่อได้ไง
เออ
เรามี switch skill ก่อนดิเหี้ย เปลี่ยน ก็ถือว่าล่ากันไวนะไม่ได้ช้านะ
ไม่ช้า
อะไรหมีสัตว์เดี๋ยวโดนมึงเดี๋ยวโดน แล้วก็หนีสัตว์ หน้าตามึงมันเหี้ยวะเพื่อน โอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ยมึงเอาหน้าดำมาเลยดิวะไอ้สัตว์
หน้าตากูเหี้ย เออ
กูแค่
หน้ากูเหี้ยด้วย
เหี้ยกูแค่ตานะมึงเพื่อนไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแต่มึงนี่ทั้งหน้าเลยนะ ไอ้เหี้ย
หน้ากูเหี้ยกูบอกเลย
บอกแค่ขอบตานะเพื่อนกูทั้งหน้าเลยสัตว์ ที่นี่มึงดูดหมดแถวแล้วมั้งไอ้เหี้ย เหี้ยลงตอนแรก9 ทีไวมากเลยนะ ดูไอ้เหี้ยพวกนั้นมันลงกัน16
อืม
นาทีนี่นานมากเลยนะ
ต้องตีกันยังไงมัน ยังคอมโบไม่เป็นมั้ง
ご用件をどうぞ。
2 ดาวแล้วเพื่อนเราอ่ะ แต่ 3 ดาวแล้วขึ้นไฮแรงกันนะ
อืม
どのクエストになさいますか？
อะไรวะที่ ลาเทียนเลย ตบลาเทียนด้วยสัตว์
いってらっしゃいませ。
ลาเทียนเลยสัตว์
คนเทียอะไรเงี้ย
ตบลาเทียนเลย แต่เควกบานเลยเหี้ย
เดี๋ยวเราไปกันที่ นี่ได้สวิตสกิลแล้วเลย
ได้มาแล้วอันหนึ่งใช่ไหม แหวนมาแล้วเพื่อน
อะไรวะ
แหวนนั่นไง
ข้างนอก
備えあればまたお立ち寄りくださいませ。
โอ้ยเหี้ยดังโง่มันเติมอยู่
ไอสัตว์กดผิด
อะไรวะเข้าละ
เออ เข้าไปเลยสัตว์รับ quest แม่ง
รอคนเลยสัตว์
ไม่กูแค่จะไปดิแคมไม่เฉย
แล้วไอ้ switch skill นี่คืออะไรของ ดาบกูอันแรกเลย
จับคู่แรกก็จะเป็น มันเขียนว่าอะไรมันเป็นไอเป็นอะไรเป็น Fury หรืออะไร
Demon Fight
อ๋อ Demon Fury ถ้า Demon Fury คือท่าหมุนถ้าเป็นอีกสายหนึ่งมันจะเป็นไอ้นี่เว้ย อีกสายหนึ่งมันจะเป็นไอ้ท่าลอยอ่ะไอ้ท่า combo ลอยอ่ะมันไม่ใช่หมุนลูกข่างเว้ยมันจะเป็นแบบว่าปั่นท่าลอยที่กูใช้อ่ะที่มันจะปั่น
มันมี
ไปข้างหลังอ่ะ
Demon Fury กับ Demon Fight นะ
เออนั่นแหละ มึงจะเล่นไหนมึงจะเล่นลูกข่างหรือว่ามึงจะเล่นอะไร เล่น Fury ไปก็ได้เหี้ยใช้ง่ายดี Fury อ่ะ
อืม เดี๋ยวค่อยรอ เดี๋ยวค่อย test อย่างอื่น
ไอ้เหี้ยพ่นไฟหากูไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยลาเทียแม่งพ่นไฟหากูบนนี่บนพีระมิดไอ้สัตว์
อืม
นะพ่นไฟหากูอีกแล้วไอ้เหี้ย
มึงทำอะไรอยู่
เดินแคมป์ไงแล้วไอ้เหี้ยลาเทียมันอยู่หน้าไอ้นี่พอดีสัตว์
อ๋อมึงเดินไปแคมป์เหรอ
เออ มึงดูลาเทียนไล่กู มึงดูลาเทียนไล่กูไอ้สัตว์มันบ้าชิบหายเลยเหี้ย
ตัวอะไรบ้างวะเนี่ยทำไมไม่เคยเห็นเลย
น่าเป็นไอ้พวกไอ้ดุกมั้ง
แคมป์มันอยู่นู่นเลยนี่หว่า อ๋อโอเคโอเค
ปาถางกู ปาถางกูเลยสัตว์
แต่ว่าแคมป์อยู่ไหนวะ
คนอะ
อ๋อบนยอดนี้ กูเปิดแคมป์นั้น
อุ้ยโอ้โห คนกูเลย
ไปไหนของมัน
ไม่ได้อะไปถึงเปลี่ยนที่เลยเหรอ
อยู่โอเคโอเค เนี่ยหมดเลย ไฟ
โอ้ยสัตว์มาถึงตีเลย ลาเทียนเหรอมึงอะลาเทียนเหรอไอ้สัตว์ลงลิ้นเดี๋ยวมึงจะลงลิ้นไอ้สัตว์
อุ้ยสัส
โอ้ย เหี้ย
ก็ถึงไม่ให้มันเจอลาเทียนไหวเนี่ย
ที่มึงดีสัตว์เลย
อุ้ย
เกาะหายไอ้สัตว์
เราต้องพยายามตัดหางมัน
เอื้อ
โอ้ติดตัดเฮีย เยอะงัดเลย
เต็มอักเลย เฮ้ยชิปปูดาโตยี่ปีมร้อยสัตว์เลยปีมปั๊มโอ้โหเหี้ยดีนะไม่มีไฟไอ้สัตว์เอ้ยไม่งั้นนะเต็มหน้ากูเหี้ย
ไปหมดไปหมด
กูกะไงเมื่อกี้กูโดนแน่เลยเหี้ยเอ้ยเหี้ยดีนะไฟไม่มีไอ้สัตว์ มีหาขาดอะไรไอ้สัตว์เอ้ย
ขาดสัตว์ เออกทีขาดอ่ะ
ไอสัตว์ลงล่างเลย
เฮ้ยเพื่อนในหาก่อนไปไหนไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย เกือบไปสัตว์
ไอ้คุยเห็นเลยหาได้เก็บเที่ยจริง
ไอ้เหี้ย original ยูวีดวงเหี้ยเลยสัตว์ เหี้ยเหมือนกันไอ้สัตว์แล้วได้เก็บ
โคตรเที่ยเลยสัตว์เอ้ยมันแดกอยู่อะ
อย่าปักกันไอ้เหี้ย แทง
แสดงว่ามันเหนื่อย แสดงว่ามันเหนื่อยมากเลยนะมันมาแดกเลยมันจะตายหรอ
ไม่ใช่มันไอ้นี่หรอไม่ใช่มันจะตายหรอไอ้เหี้ยหางก็ไม่มียังจะโดนกูอีกนะไอ้สัส
เออ น่าจะมันลงมาแดกไวมากนะ
โอ้โหนั่นไงกูว่าแล้วไอ้สัตว์เต็มหน้า เกาะหน้าแล้วไอ้สัตว์ จะบินไปไหนมึงจะบินไปไหน
ร่วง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 
มึงจะบินไปไหนหน้าแหกไปไอ้สัตว์ แทงหน้าต่อกูแทงหน้าต่อ โอ้ยเฮียแม่งดิ้นชิบหายเลยสัตว์
เออ
เอาล้มล้มไอ้สัตว์ล้มขอมึง ซ้ำล้มแล้วกูซ้ำ อึ้ม
โอ้ยเฮียแดดหลบไม่ได้
เฮีย
โอ้จะตายจะตาย ติดตันติดตันเพื่อน ตัวติดตายได้เลยกู
เออไปแล้วสัตว์เพื่อนกูบินก่อนแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยติดตันไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยบินไปไหนอะหนีเหรอ
ไอ้เหี้ยชิบหายติดตันไอ้สัตว์ มันอยู่ข้างล่างอยู่ปะ
ไปดูแล้ว คนที่เดิม
มองอยู่ไอ้สัตว์
สองทำไม แข็ง นั่นแน่ เกาะหน้า ไม่ต้องขู่กู
โคตรเหี้ยห่างก็ไม่มีก็ติดติดพิษอีกแล้วไอ้เหี้ย
ใช่หางก็ไม่มีตีติดพิษไอ้สัตว์ แข็ง เอาหน้ามาให้กูอีกไอ้สัตว์หน้ามึงตีแรงไอ้สัตว์กูดิ้นดิ้นดิ้น ดิ้นดิ้น เอาหน้ามาให้กูอีกไอ้สัตว์เอ้ยกูก่ออย่างเดียวมึง มึงกูก่ออย่างเดียวมึงไอ้สัตว์
เข้าหน้าเยอะกู
อุ้ยเกือบโดน อุ้ยโอ้โหเฮียสองที
ก็อยู่ตีรัวๆกูติดตันแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย ชิบหายติดพิษตายไอ้ชิบหายมันตีรัวจังเลย
อุ้ยเดี๋ยวแต่มึง
ฟาดหางสามทีสัตว์ เหี้ยจริงสัตว์แต่เชียด ดีเฟลต้องเลยเพื่อนเอ้ย
เฮ้ยไม่ต้องไม่เฟลไอ้สัตว์ ระเบิดบึ้มเอาเหนื่อยเหนื่อยอยู่เหนื่อยอยู่เพื่อน
เหนื่อยด้วย
<laughs> มันเหนื่อยอยู่ไอ้เหี้ยลิ้นห้อยเลยสัตว์ <laughs> เออมันเหนื่อยอยู่
แหม มึงก็เหี้ยเกินเราดิชิบหาย
เหี้ยฟาดหางชิบหายเลยเออ
ปวดกูติดตันติดตัน ติดตันไปเท่าไหร่ไม่มีพิษทุกดอกเลยเหี้ย
กูตัดหางมึงแล้วไอ้เหี้ย ตายแล้วเพื่อน
อะไร
ฮ่าฮ่า คมก็ลดไหวชิบหาย
หาก็ไม่ได้สัตว์
เออยี่ห่างก็ไม่ได้
元気が一番。
โอ้ยยังไม่ได้ขอซื้อแบกเลยสัตว์ อ๋อได้ละได้ละได้ละ
それじゃ。